การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ในฐานะหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ภายใต้สังกัดกระทรวงมหาดไทย ถึงแม้ว่า PEA จะมีภารกิจหลักในการดูแลการจำหน่ายไฟฟ้าผู้ใช้ไฟฟ้าใน 74 จังหวัด กว่า 20 ล้านราย PEA ยังคงให้ความสำคัญกับการใช้พลังงานให้เกิดประโยชน์สูงสุดในรูปแบบต่างๆ ทั้งพลังงานลม พลังงานน้ำ และพลังงานแสงอาทิตย์ ด้วยภารกิจของกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน มีหน้าที่ในการบำบัด แก้ไข ฟื้นฟู เด็กและเยาวชนให้กลับไปเป็นคนดีของสังคม โดยมีการร่วมมือระหว่างนำเครือข่ายภาคประชาชน ภาคเอกชน ซึ่งในพื้นที่โครงการการเรียนรู้ด้านการเกษตรตามแนวปรัชญาเกษตรทฤษฎีใหม่ ณ กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน ตำบลคลองโยง อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม มีวัตถุประสงค์ในการตั้งศูนย์การเรียนรู้ด้านการเกษตร เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ช่วยบำบัด แก้ไข ฟื้นฟู เด็กและเยาวชนให้กลับคืนเป็นคนดีสู่สังคมและครอบครัว อีกทั้งยังเป็นการยกระดับการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชน เพื่อให้เด็กและเยาวชนที่พ้นจากสถานพินิจไปแล้ว ได้มีความรู้ มีประสบการณ์ และมีโอกาสในการสร้างอาชีพตนเองต่อไปในอนาคต เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินี พระบรมราชชนนีพันปีหลวง PEA ได้เล็งเห็นความสำคัญในด้านการพัฒนาอาชีพและทักษะให้กับกลุ่มเยาวชนดังกล่าว โดย PEA เข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาพื้นที่โครงการ PEA ได้สนับสนุนระบบสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ หรือโซลาร์ปั๊ม มาแทนการใช้พลังงานไฟฟ้า ซึ่งอยู่ในรูปแบบหอคอยสูง 6 เมตร พร้อมถังพักน้ำขนาด 12,000 ลิตร มีระบบกรองน้ำดิบ ด้วยงบประมาณ 614,180 บาท พร้อมต่อท่อประปาไปยังพื้นที่ใช้สอยตามจุดต่างๆของโครงการ เช่น รดน้ำต้นไม้ภายในโรงเรือน บริเวณพื้นที่เกษตรกรรมเป็นต้น และนอกจากนี้ PEA ยังได้สนับสนุนโคมไฟโซลาร์เซลล์หลอด ชนิด LED แสงสีขาวตัวโคม ทำจากอลูมิเนียม คุณภาพดี น้ำหนักเบา แข็งแรงทนทาน ขนาดไม่น้อยกว่า 20 วัตต์ พร้อมชุดแบตเตอรี่จำนวน 4 ชุด ด้วยความตั้งใจมุ่งมั่นพัฒนาทุกพื้นที่ให้มีไฟฟ้าใช้ PEA มีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนสำคัญในการพลิกฟื้นพื้นที่โครงการจากพื้นที่แห้งแล้งมาเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพันธุ์ไม้ทั้งเล็กใหญ่และเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับโครงการโดยการนำโซลาร์ปั๊มเข้าไปเสริมสร้างให้เป็นประโยชน์ใช้สอยตามวัตถุประสงค์ของโครงการเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดทั้งในปัจจุบันและอนาคตต่อไป